อยู่โคตรใกล้เลยนะครับ เอ้ยขึ้นโอ้โหเป็นไงเราโอ้โหโดนยิงตัวอย่างเดียวครับ เพิ่มเลือดมาตาย <laughs> ถึงจะเลือดเต็มก็ตายอยู่ดีนะครับ ทุกคนครับวันนี้ผมได้ทำการเปิดใช้งานไอเทมชิ้นหนึ่งนะครับนั่นก็คือหน้ากาก PBTN นะฮะจำนวน 35 วันเลยนะทุกคนเปิดใช้งานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs> คือผมลองใช้กับทุกอาวุธแล้วทุกคนแต่อาวุธที่ชื่นชอบอยู่อันหนึ่งนะที่ใช้ร่วมกับ PBTN นะครับก็คือนี่เลยครับปืนลูกซองนะครับผม <laughs> โคตรแรง นี่ครับทุกคนคือผมไปลองกับทุกอาวุธเลยนะ SC OA Arc Kit ลองมาหมดเลยนะครับยิงแรงมากแต่อันที่ติดใจที่สุดเลยทุกคนคือนี่เลยปืนนี้ เดี๋ยวดูนะ โอ้โห คือมันแบบ <laughs> ผมไปยิงมาแล้วแบบรู้สึกว่ามันแรงมากนะครับในหนึ่งนัดเนี่ยคือสถิตินะครับการยิงแบบลูกซองหนึ่งนัดแล้วตายในหนึ่งนัดเนี่ย กับปืนนี้กับหน้ากาก PBTN นะครับผมบอกเลยว่าเยอะมากนะครับ โอ้โห นี่ครับทุกคน คือมันโคตรแรงอะ <laughs> คือ 100% นี่ผมตีเป็น 90% เลยนะครับนัดเดียวตายนะทุกคนโอ้โห PBTN เนี่ยขึ้นชื่อนะครับในเรื่องของการเพิ่ม damage ปืนนะครับผม ซึ่งมาใช้กับปืนลูกซองด้วยแล้วนะครับโอ้โห ไร้เทียมทานนะทุกคนครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับหัวกระสุนที่เราใช้ด้วยนะครับทุกคนซึ่งหัวกระสุนที่ผมใช้ได้ก็เป็นหัวกระสุนที่เพิ่มความแม่นยำนะครับซึ่งมันเป็นลดความแรงนะทุกคนแต่ก็แน่นอนนะฮะ <laughs> หน้ากาก PBTN ของเรานะครับก็ทำให้เราไม่ได้ส่งผลกระทบกับเรื่องนี้เลยนะครับผมแถมยังแรงขึ้นกว่าเดิมด้วยทุกคน ว้าว โคตรเกลียดเอาจริงนะ นี่คือกัดฟันเปิดเลยนะครับ35วันรอบนี้เล่นยาวๆเลย จะกลับมาเป็นสายซ้อมเหรอเนี่ย โอ้โห โอ้โห เนี่ยไม่ชอบยิงไปโดนหัวทุกคนปืนเนี้ยนี่ยิงขวานี่ตัวนึง คิดว่าไม่เห็นนะครับ ยิงโคตรมันนะทุกคนครับ โอ้ยโดนนำไปแล้ว4วินนะครับ นี่ปึ๊โอ้โหนี่เราพลาดไม่ได้แล้วนี่ว่ะ เอ้ยเดี๋ยวพลิกเกมเลย เฮ้ย อุ้ย โอ้โหคนนี้ซองรัวมากครับ โอ้โห เดี๋ยว เฮ้ยจริงๆอะซองกระบอกเราที่เราใช้นะมันยิงรัวได้นะทุกคน ผมลืมไปนะครับแต่ว่าติดชอบสับปืนไปละ โอเค เลยแบบว่าไม่ค่อยได้ยิงค้างรัวๆแล้วนะครับ สับปืนจนติดไปละ เฮ้ยตัวนี้เจ็บแล้วเรายิงไปแล้วครับเมื่อกี้โดนไปชุดหนึ่งเต็มๆเลยนะ เฮ้ยเข้าเอบนไปแล้วครับเสียงเขาหลุดนะ โอ้โห เอาแล้วครับได้1-1แล้วรอบนี้ ขอฟังเสียงนะครับเราพลาดไม่ได้แล้วเนี่ยนี่ที่พลาดนี่แพ้เลยเนี่ย <laughs> จบคลิปเลย
Bomb has been planted.
เอาวะ ในกาก PBTN ในห้องเนี่ยชัวร์แล้ว โอ้โห
Headshot.
เฮ้ย คือถึงเขาจะใส่ headgear หรือหน้ากากนะครับโอ้โห PBTN นี่เจาะหมดนะ
Bomb defused.
เช ด เอาวะทุกคน
Mission success.
มาว่า
All right.
God of Item นะครับผมเชด เนี่ยโหทำให้เราไม่ตายเลยนะครับ นอกจากจะช่วยเรื่องความแรงแล้วนี่คือช่วยเรื่องหัวไม่แตกด้วยนะครับหน้ากากเด้งดีจริงๆ PBTN เนี่ย โอเคครับปาระเบิดไป support เพื่อนหน้าเขียวฮะ เฮ้ยเอาว่าพลิกเกมพลิกเกมหน่อยเว้ย พลิกจนเผ็ดเลยนะครับ สภาพ เอ้ยไอ้บ้านโอ้โห สวย เฮ้ย ปืนคู่ อุ้ย ไม่ได้ skill
Headshot.
เอาว่า เจอซองรัวก็ไม่หวั่นนะครับ คือ ผมชอบอย่างหนึ่งแม่งจริงชอบไปโดนหัวนะทุกคนปืนเนี่ยอย่างชอบเลยนะครับเนี่ยเหมาะกับการใช้กับหน้ากากนี้มากๆเลยนะครับโอ้โหเป็นอะไรที่โคตรเข้ากันเลย เอาว่าตีเสมอ 4-4 แล้วครับทุกคนเป็นเล่นไปนะครับ เฮ้ยรอบนี้เพื่อนทางยาวตายนะ โอ้โห โอ้โห ตัวละนัดเท่านั้นครับผม เฮ้ยแต่โอ้โหจริงว่ะทุกคนตัวละนัดจริงๆนะถ้าใส่กับหน้ากาก PBTN เนี่ย โคตรแรงเลย อุ้ยมีเจ็บมีเจ็บครับเมื่อกี้ เอาว่ะพลิกเกมจาก 4-0 ขึ้นมา 4-4 แล้วว่ะ อุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บครับเจ็บครับ เน้นๆเมื่อกี้ยิงไกลไปหน่อย <laughs> เอาวะ สวยเพื่อนเอ้ยตัวท้าย เฮ้ยกลับมาชนะได้จริงวะอุ้ย
Helmet protection.
นี่ครับ
Chain killer.
หน้ากากเด้งช่วยชีวิตโอ้โหนี่ครับใส่กับหน้ากาก PBTN ไม่ตายเลยนะทุกคน ปืนแรงไม่พอนะครับดวงดีโอ้โห โหเอาวะนี่ไงหมดก่อนเลยทุกคนคือแบบอมตะเลยอะ <laughs> ยิงหัวก็เด้งนะครับปืนก็แรงโอ้โห เดี๋ยวมาดูเกมนี้ทุกคนเกมเมื่อกี้คือแบบไม่ตายเลยนะครับหน้ากากเด้งช่วยชีวิตทุกรอบ <laughs> ปืนก็โคตรแรงนะครับ เอาจงไม่โคตรโกงนะทุกคน เฮ้ย หมดก่อน โอ้ยหน้ากากแดงชิวๆอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โหแต่เกือบตายครับถอยก่อน เฮ้ยเข้ายาวไปแล้วหลุดเข้าบีไปแล้วนะครับเนี่ย โอ้เพื่อนเราได้ยังไม่รู้เอ้ย เชด โอ้โห ตัวละนัดเท่านั้นนะครับ โกงจริง เอาว่า คือเขาต้องยิงตัวเราเท่านั้นนะครับยิงหัวเรานี่ไม่ตายนะทั้งงานนี้เด้งทุกรอบนะครับ เฮ้ยยังไงดีเพื่อน เพื่อนบอกเจ็บนะครับ เราก็เจ็บ เหลือ24เองเพื่อน เดี๋ยวรอฟังเสียงครับอุ้ย โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยไม่โดนเฮ้ยไม่โดนเฮ้ย ไม่นะ โอ้โหผมนึกว่าเขาจะเล่นมีดกับเรานะครับ ทำทรงเขามาเหล่านะเมื่อกี้ปืนยิงเฉยเลย โหดยี่ ถ้าไม่ชะงักใจเมื่อกี้นี่ไม่ตายเนี่ยเฮ้ย สภาพตายอยู่ดีนะครับ อุ้ยเจ้าสอง โอ้โหมาแล้วมาแล้ว B B Y ครับรอบนี้ หัวอีกแล้ว สวยเพื่อน ไปยิงไปโดนโอ้ คือนี่ฮะโอ้โหรอบนี้ <laughs> พลาดบ่อยไหมคือผมยิงไม่โดนนะทุกคนถ้าโดนนี่เมื่อกี้น่าจะตายนะ อยู่โคตรใกล้เลยนะครับ เอ้ยคือโอ้โหเป็นไงเราโอ้โหโดนยิงตัวอย่างเดียวครับ มันตัวละนัดตัวละนัดเท่านั้น อุ้ยเจ็บเจ็บ ทะลุหมอกไปโดนนะครับ โอ้มันจริงว่ะทุกคน ผมก็ยังชอบเลย โอ้โห เห็นเป็นแตก ทีมเราลูกซองกี่คนวะเนี่ย เอาวะ โอ้แต่สังเกตนะครับ แต่ละช็อตที่เรายิงไปเนี่ยแบบ เอาตรงนะไม่ได้เล็งหัวนะเข้าไปโดนหัวนะครับโอ้ย เอาวะ ปืนมันแรงครับ เพิ่มเลือดมาตาย <laughs> ถึงจะเลือดเต็มก็ตายอยู่ดีนะครับ โคตรมหาโหดไอเทม โอ้ย ไม่โดน เอ้ย ยิงไม่โดน <laughs> เดี๋ยว โอ้โหกว่าจะโดน ขอบคุณมากครับเพื่อน พลาดบ่อยพลาดบ่อยนะรอบนี้พลาดบ่อยนะอยู่ เอาวะ เพลินนะครับยิงเพลินจริงๆบางช็อตเราสามารถกดค้างปืนนี้ได้เลยนะไม่ใช่กดค้างกดย้ำๆได้เลยไม่ต้องสับปืนนะครับ ถ้าผมติดจากการสับ ลูกซองไปแล้วจริงๆว่ะทุกคน ถ้าไม่สับนี่ยิงรัวมากนะปืนเนี้ย อุ้ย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 โดนซองสวนมา เขาซองมางัดแล้วว่ะ เฮ้ยโอ้โห อากาศหลุด โคตรอึดอ่ะนี่ครับ PBTN นะทุกคน นอกจากเพิ่ม damage แล้วเพิ่มเกราะเลยนะเว้ย นอกจากยิงแรงยังตัวเรายังโคตรอึดเลยนะทุกคนครับโอ้โหดูดิ คือแบบเป็นเซต item ที่แบบโอ้โห นี่ซองอีกแล้ว <laughs> ยอมเขาบอก ไม่ยอมได้ไงฝั่งเราซองตั้งหลายคนนะครับผม โอ้โหโอ้โห เอาวะ มีระเบิดหัวใจมาแล้ว ฝั่งตรงข้ามเริ่มงัด item มาสู้เราแล้วอ่ะทุกคน เอาวะมาเลยครับงัดทุกอย่างที่มีออกมา <laughs> บอกเลยว่าเซต item ผมนี่พร้อมบวก เอ้ยโอ้โหได้ระเบิดแล้ว ทะลุทะลวงทะลุทะลวงครับ เฮ้ย สวย โอ้โหไม่ตาย เอาวะจังหวะนี้ยังไงครับสองปิดเกมโอ้โห โคตรโหด
Walking through all the dust, memories and frame a past we simply let be. But I don't close the door, waiting.